สถานการณ์มันบังคับให้เขาต้องเป็นโสดนะครับ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าผู้บ่าวผู้บ่าวลูกติดครับ โปรไฟล์อายมันบ่ดี เป็นคนเคยมี อดีตก็ย้อนว่าหักคนผิด คิดว่าเขาเอาสิแม่ เจ้าสิรังเกียจอายบ่ ลาก็มื้อนี้สิขอเว้าเป็นแฟนว่าอายนั้นเคยมีแฟนมีลูกมาแล้วผู้หนึ่ง อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อลาที่ผ่านมาบ่แม่นอายตัวแนวพอแต่คนจีตัวชีวิตเลยเป็น จังสี เมียเก่าของอายทิ้งไปเหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดีย้อนอายมีภาระติดตัว โอ้ เป็นบ่าว เฮ้ยชี ก็ดีปันได้ เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังได้โน นา แต่อยากที่กลับไปเป็นผู้บ่าวแมนคือหมู่เขาแต่คำว่าพ่อมันแขนคอ ทุกบาทยางเจ้าที่รังเกียจบ่นอนางผู้บ่าวบ่ห่างลูกติดคือ อาย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อลาที่ผ่านมาบ่แม่นอายตัวแนวพอแต่คนจีตัวชีวิตเลยเป็น จังสีเมียเก่าของอายทิ้งไปเหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดีโยนอายมีภาระติดโต เป็นบ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม ที่ว่าจังได้น้อ นาง แต่อยากที่กลับไปเป็นผู้บ่าวแมนคือหมู่เขาแต่คำว่าพอมันแขนคอ ตุกปากยางเจ้าที่รังเกียจบ่นอนางผู้บ่าวบ่ห่างลูกติดคืออายเป็นบ่าวลูกติดชีวิตบ่ดี ปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม ที่ว่าจังได้โน นาง ก็อยากที่กลับไปเป็นผู้บ่าวแมนคือหมู่เขาแต่คำว่าพ่อมันแขนคอ ตุกบาดยางเจ้าที่รังเกียจอายบ่นางผู้บ่าวบ่ห่างลูกติดคืออาย หากบ่รังเกียจอายนะ นางถ้าบ่ดีว่าอายนั้นนาง อายกะสิพา เจ้าสร้างเจ้า เป็นขอบคุณครับ เริ่มมาจากไหมไทยอุไรพรนะครับไม่เคยลืม และต่อมาการตามหาเรื่องราวตัวเองไหมไทย ใจตะวัน และในยุคปัจจุบันไหมไทยหัวใจศิลป์เอาจังหน่อยหนึ่งครับตอนบุญจันทร์ พาลูกไปหาวาสนาครับ ความบุกใจทวีการ ชีวิตของบุญจันทร์ ได้ลงโอ้นั่งกอดเขา โอ้ยนับตั้งแต่ภาษา วลักหนีออกจากบ้านประมาณได้สิบกว่าปี พ่อแม่เอ๋ยได้ลักลบมาสอนลี หลายที่หลายสถาน เที่ยวเมืองการเมืองระยองได้ผ่านมา พอแห้งแล้ว สายกระดิ่งสาแก้วปาจีนกระดิ่งขัว มาซ้อนตบลบตัวหาทำงานรับจ้าง ทางบนบนดิน จนชีวิตแทบสิ้นได้ดินกลัวตามประสา จนตกมาเมืองกรุงอยู่ กอทม พี หลายปีดีดักแล้ว ตั้งแต่เดินทางร่อนแรมปิดวิ่งอ้อมผา จากคำว่าไหมไทยอุไรพรสิบห้าปี ไหมไทยใจตะวันบวกกับไหมไทยหัวใจศิลป์อีกสิบแปดปี และเรื่องราวก็เปลี่ยนครับ ทุกวันนี้ กลายเป็นแท็กทีมมินิคอนเสิร์ต สำบายนอนหลับ กินแซ่บ ตะกี้มาตะน้องหัวลงหัวหนายังรถหัวแล้วหัวหนารถระเบิดหัวหนาน้ำมันเบิดหัวหนาอู้ตายตายกูตาย <laughs> แต่ทุกวันนี้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องที่เราเมทักทีมมินินะครับเรียกว่าชุดอาจารย์นักดนตรีเป็นชุดที่ดีที่สุดในยุคนี้สดเหลือหลายเพราะว่าแต่ละคนเมียไม่มี รักใครชอบใครเชียร์ได้มาจากมือคีย์บอร์ดนะครับอาจารย์แบงค์เมียไม่มี ยังโสดจริงๆนะครับโสดอีหลีบ่เสือขอเบอร์โทรถามได้เลย และมือกีตาร์คู่กายอีกท่านหนึ่ง ก็เมียไม่มีอาจารย์แท็บ ออกนวลนะครับ บ้านอยู่กับนวล และ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเสนียนด้วยเสียงกลอง <laughs> อันนี้ก็เมียไม่มีจานเต้นะครับ อยู่ตั้งหลังเลยว่าได้เด้ต้องจานจานเลยจาน เหลียวเบิ้งมาตันหัวถอด <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อย ปัจจุบันคือบักเต้บักเต้เหรอ บ่มันเต้พระรามเจ็ดเด้ บักเต้บักเต้ผู้เต้สง แต่ว่าขึ้นห่านมาเขาต้องให้เกียรติเด้อาจารย์บ่ได้ว่า และ มือกีตาร์ก็โสดเหมือนกันนะครับเด็กน้อยคือกันเนี่ยมาจากอ่า อ่านี่มิกนะครับเบามิกเบามิกจากอ่าเครื่องใน อำเภอเครื่องในและคนที่สะพายมือเบสก็คือเบานัดนะครับ เบานัดภาษาไทยเอื้อนว่าสับปะรดนะครับ ถ้าเห็นหยังบ่ใครเป็นสิแตกเขาเอื้อนว่าบ่เป็นตาสับปะรด <laughs> <laughs> มันว่าเป็นสับปะรดเอาละครับรักใครชอบใครเชียร์ได้และงานต่อไปเป็นเรื่องของหมอลำขึ้นฮอดขึ้นฮอดสาวฟังลำครับพี่น้องครับ และแสบหัวใจ ปั่นไฟ อายเห็นทางเวที บ่เห็นเจ้า ตกใจ ว่า อยู่ใส่ นอสาวฟังลำอยู่ใส อยู่ใส อยู่ใส นอสาวฟังลำคนเคยหัวน้อยมยามตาหวานช้ำทรง พี่ชาย หน้าเวทีบนนัดไว้เห็นแต่แม่มากับหลาน สาวหางเครื่องมารายงานว่าเจ้านี้ เอ้ยบ่ออกคือเอินบ้าน มาแล้วมาแล้ว บุญบ้านเฮาบุญประจำปีบุญประเพณีกับพี่น้องแฟนเพลง ออกพรรษาลามาเจ้าแล้วเฮาก็มีแต่ม่วนกับม่วน จกพกกับพารวมงานบุญบ้านน้องอีฟังบอกวันที่หน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาอายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาคงต้องมองหน้าเจ้าคงบ่มาฟัง ลำเฮ้ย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  หนีไปกับไปทำงานแต่จดหมายหน่อยบ่ข่าวหนีไปคำไปทำงานแต่จดหมายหน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวภาษาบ้านบ่ได้ไปสนสุดสายเอทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบอกคือน้องเพื่อจิต บนใต้กองบนตาอาบออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเป็นไปลำไป แต่ในหัวใจรักตามหัวใจอายชอดคิดทอดแต่เต้าฟังลำไปนอนที่มาช่วยตามหัวใจหมอลำชาม ตรง เย็นลงตองสายตาเคยมองมันมองผมเอาดีเย็นลงตองสายตาเคยมองมันมองผมเอาดีหน้าเวทีพี่สาวคอยยิ้มกันจะแต่งโตนังน้ำเห็นคนงามไอหนุ่มหมอลำอยากเบาจอกแต่กะหูอยู่ดอกว่าแฟนเท มันเอิงฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำเพิงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวแต่ที่เคยฟัง ลา ฟังคำเป็นน้ำเสียงลำรองฟังคำเป็นน้ำเสียงลำรองเป็นตั้งน้องที่นอนแฟนเบาพอผู้สาวมาแล้วนามใจนั้นแห่งห่วงหาคิดถึงหน้าตาผสมรอยยิ้มกันจะหนาคนใจน้องก็คงไม่ได้ออกฟังยามใดหัวใจต่ำคิดหัวสาวฟังลำ อีหลีเตอ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยากฟังผลงานเพลงใดที่พี่น้องแฟนเพลง มักแล้วก็ชื่นชอบ ขอกันมาได้เลย ถ้าลองได้ก็เสียละให้พี่น้องฟังอยังเต็มที่เลยมือนี้